วันนี้ Carper Online นะครับ พามา Garage tour เป็นคอนเทนต์ของเรานะครับ
ครับ
มาเจอกับคุณเฟกนะครับ หรือพี่เฟกของเรา
ครับผม ครับ
นะครับ ที่ ที ที Garage ดูเรื่องวันนี้พี่เฟกจะพาเราทัวร์อะไรบ้าง
ครับ เดี๋ยวมาชมรถสวยๆครับ
ครับผม
ผมเป็นตัวแทนของ ที ที Garage ครับ พามาดูรถสวยๆครับ
ครับผม ครับ โอ้โหมันมันแดงจังเลยคันนี้พี่เฟก
คันนี้เป็น เก้า เอ็ม อาร์ ครับทำใหม่ทั้งคันครับ
ครับ ครับผม
คันนี้ก็มีเครื่อง สองพัน กล่องลิงก์ แล้วก็มีท่อ ไอ ดี ตามนี้เลยครับ เทอร์โบ จี เทค สามห้าแปดสอง
ครับ
ครับ
ทำไมมันเนี้ยบขนาดนี้ครับ
ครับ เจ้าของเป็นคน
เนี้ยบ
เนี้ยบครับ
โอ้โห งบประมาณ
อันนี้รถพี่เบิ้ม คันนี้ก็น่าจะประมาณทำไปก็ สองล้านได้อยู่ครับ
เท่าไหร่ เหรอครับ
ใช่ เพราะปั้นใหม่จากทั้งคันเลยครับ ทั้ง
อ๋อ ครับผม
หรือทุกชิ้นครับเบิกใหม่ทุกชิ้น
อืม
อันไหนที่เบิกสามารถเบิกได้
ครับ แล้วคุณ แล้วพี่เฟกทำอะไรบ้างฮะคันนี้ หน้าที่ของคุณเฟก
ก็ ทำสายไฟครับ แล้วก็จูนครับ
อืม เก็บรายละเอียด
ใช่ครับ ก็ช่วยๆกันทำครับ
แล้วมันมีความโดดเด่นใน ได้ข่าวว่าคันนี้ข้างล่างก็ใหม่เลี่ยม
ใหม่ทุกชิ้นเลยครับ
โอ้โห
ใหม่เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยครับ
โอเคครับผมแล้วภายในมันเป็นไงครับคุณเฟก
ครับนี่ครับ ครับมาดู
เดี๋ยวลองพาพาไปดูครับ
ครับ ก็ภายในก็
ครับผม
M เป็น เก้า เอ็ม อาร์ ทั้งหมดเลยครับ
ครับผม
ครับ
อืม ได้ครับ ทีเด็ดมันอยู่ตรงไหนครับ
<laughs> คันนี้เปลี่ยนหลังคาคาร์บอนด้วยครับแต่พ่นสี
ครับ อืม
<laughs> เป็น เป็นหลังคาคาร์บอนครับคันนี้
ครับผม
แล้วก็มีเสริมเบรก เสริมหล่ออะไรประมาณนี้แหละครับ
ครับผม
มีเบรกเอเลส
แหมคันนี้กี่ม้าครับคุณเฟสใช้งาน
คันนี้หกร้อย ครับ
อ๋อ เน้นใช้งาน
เน้นใช้งานครับ
อ
แอืร์เย็นเพลงเพราะเบาะนิ่มครับ
ม อ๋อเอ
รับส่งลูกได้ครับลูก
อ๋อ โอ้โห
ลูกไม่บ่นครับ
รับเฉพาะสส่งลูกนะครับได้ครับดัน
ครับ ถ้าส่งสาวอาจจะมีปัญหาได้นะครับ
<laughs>
เดี๋ยว
แล้วก็
ครับ
ผมตื่นตาตื่นใจกับคันขาววันนั้น
เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับ คันนี้
ใช่ครับคันขาว
อลังการงานสร้างครับ
ครับผมแม่ขาวอวบ
ครับ
แพนด้าด้วย
นี่ก็เก้าเหมือนกันครับ อันนี้ก็เครื่อง
อืม
สองพัน Mivec
สองพัน Mivec
ใช่ครับ เป็นเกียร์โฮเลนเจอร์ด้วยครับ เบิกใหม่เลย
ครับ อืม
ได้ครับ
แจงละเอียดยิบเลย
ครับ
เท่าที่ทำได้เลยครับ
เครื่องอันนี้ก็เป็นเครื่อง สองพัน ครับ เป็นเสริมด้วย Mivec ของ EVO เก้า แล้วก็มีอันนี้ทำเป็นแปดหัวฉีด
หัวฉีดแล้วกี่ซีซีครับคุณแจง
หัวฉีดหัวละพันครับ
ครับ
ครับ แล้วก็อันนี้เทอร์โบเป็น
อืม
สามห้าแปดสอง ครับ จี ที เอ็กซ์
ครับ
คันนี้ก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อยสี่สิบ ตัว
ครับ
ครับ แล้วก็มีพวก
ใช้งานได้สบาย
ขับสบายเลยครับ
ครับ
แล้วก็จะมีพวกแข้งแต่งแข้งโมโลโซอะไรพวกนี้ครับอุปกรณ์
ครับ
detail
ผมได้ข่าวว่าเกียร์มันลูกละหลักล้านล้านกว่าบาท
เกียร์ลูกละล้านครับ
แต่เขาบอกว่าเป็นเกียร์ที่ขี่ถนนได้ดี
ใช่ครับ
มันมัน
เงียบด้วยครับโฮเลนเจอร์ครับ
อ่ามันเป็นรุ่นรุ่นยังไงครับ
เกียร์รุ่นนี้อะครับเป็นรุ่น
หรือมันใช้ทั้งขี่ได้แล้วก็แข่งได้
แข่งได้ด้วยครับ แต่ว่า
อ๋อ
ก็มันจะมีฟังก์ชันให้เลือกเราใส่ paddle shift ก็ได้ หรือว่าจะเป็นด้าม
ครับ
H ก็ได้ครับ
ครับผมอืม
แล้วแต่เราชอบเลยครับ
อืม
เหยียบคลัตช์ทีเดียวครับ
ก็ เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งเกียร์เดียว แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ต้องเหยียบคลัตช์แล้วครับ
นี่เป็นหก speed ปะ
หก speed
โอ้โห เวลา
คันเร่งร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับ
เวลาเขาไปลองเนี่ย เขาเคยลองแบบบนถนน
เคยครับ
เท่าไหร่ครับเกียร์หกความเร็ว
เกียร์หกโอ้
แบบแบบพอบอกได้นะ
ตอนตอนนี้อันนี้เกียร์สี่ก็สองร้อยสองร้อยหน่อยๆแล้วครับ
โอ้โห
<laughs> พอดีว่าเมืองไทยมันก็
นะครับ
มันไม่มีที่ให้วิ่งเยอะขนาดนั้นครับ
อืมอืม แม่ชอบจริงๆเลย ผม
ครับ
เห็นแล้วรู้สึกว่าทำไป อื้อหือ
ครับ จะมีเสริมหล่อก็เป็นประตูไฟเบอร์ครับ
ครับ
นี่ครับ เบามากเลยครับ
ครับ ครับ คุณเฟส ไอ้เจ็ดร้อยกว่าม้าเนี่ยคุณเฟสใช้กล่องอะไรครับ
กล่อง Link อี ซี ยู ครับ
อ่า
ตอนนี้เป็นรุ่นเอ่อ
เป็นรุ่นไหนครับ
Extreme ครับ
ครับผม คุณสมบัติ
ก็คุมครบทุกอย่างเลยครับ ยัน boost control ล็อกรอบออกตัว คันเร่งไฟฟ้า เกี่ยวกับ
อืม
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์เลยครับ แล้วก็มีพวกเซ็นเซอร์ต่างๆ
ครับผม
เพื่อจะมาควบคุมเครื่องยนต์ไม่ให้มันเสียหายครับ
คันนี้เนี่ยทำไปเท่าไหร่ครับ
คันนี้เหรอ ตอนนี้ก็กลมๆก็สามล้านนะไม่รวมตัวรถ
ครับผม
ครับเพราะเกียร์ก็ล้านหนึ่งแล้วครับ
อืม ครับผม อืม ผมได้ข่าวว่าข้างล่างก็สวย
สวยครับ
เพียงแต่ว่าแหมวันนี้ยังอ่า
นะมันวันนี้เดี๋ยววันไหนมาแล้วก็เดี๋ยว
วันไหนไว้เจอเวอร์ชั่นต่อๆไป
ใช่ครับ
แล้วคันนี้นะครับ คุณพบเจอเขาได้ที่ท้องถนนครับผม
<laughs> ครับ
แล้วก็มีอารมณ์ขี่เล่นในสนามแข่งได้อย่างสบายนะครับ
ใช่ครับ คันนี้พิเศษกับคันอื่นก็เป็นแอร์ไฟฟ้าด้วยครับ
โอ้โห เดี๋ยวเรา
ขับเล่นได้ปกติเลยครับ
แอร์ไฟฟ้า
คอมแอร์นี้แอบอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
นี่ครับคอมแอร์
ครับผม
ครับ
ข้อดีมันคือ
ข้อดีคือไม่ต้องมาวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเวลาเราขับซัดอะไรเงี้ยอาจจะต้องปิดแอร์อะไรเงี้ยคือแอร์ไฟฟ้ามันก็ไม่เกี่ยวกับเครื่องยนต์แล้วก็ไม่ฉุดรอบเครื่องด้วย
โอ้
ห้องเครื่องก็โล่งขึ้นด้วยครับ
กี่ตังค์อะครับ ผมไม่รู้เลย
ชุดนี้เหรอทำประมาณ
ครับ
สามหมื่น ครับ รวมเติมรวมทุกอย่างเลยครับ
โอ้ อยู่ได้นานไหมครับ
ก็นานครับถ้าไม่มีอะไรรั่วก็ประมาณปีสองปีเนี่ยสบายอยู่แล้วครับ
อืม ได้ครับผม
<laughs> ครับ
แหมทีเด็ดของคันนี้นะครับ ก็ถูกเฉลยออกมาแล้วโดยคุณเฟกโอเคครับ
ครับ <laughs> ครับ เป็นเครื่อง balance ข้อเหวี่ยงครับอ่า ข้อเหวี่ยงแบบว่าคดหรือว่า ศูนย์ไม่ค่อยดี balance ไม่ดีอย่างเงี้ยสั่นก็สามารถ ให้บริการได้ครับเกี่ยวกับการ balance ครับแล้วก็ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับประกอบเครื่อง maintenance และส่วนด้านนอกก็จะมีเครื่องยิงทรายน้ำด้วยครับ มีไว้ให้บริการแล้วก็ dyno ด้วยครับ ใครสนใจวัดแรงม้านี่มาที่นี่ได้เลย
โอ้โหที่นี่เหมือนจะจบแล้วนะเฟก
ใช่ครับแทบจะ complete ทุกอย่างเลยครับ
ครับผม อืม เนี่ยเดี๋ยวเฟกพาไปดู
<laughs> ครับ ครับอันนี้เป็นเครื่องยิงทรายน้ำครับ ขาวเหมือนใหม่เลยครับ
ยังไงเนี่ยคุณเฟส
ครับ
ที่นี่มันแหล่งโรงงานผลิตหรือเปล่า
<laughs> ก็
ที่
ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่อาจจะคล้ายๆครับเพราะก็มี
ครับผม แหมปุ๊บ
ลูกค้ามาให้ประกอบบ้างจากอู่ต่างๆบ้างอันนี้เป็นเครื่องของลูกค้าที่ทำรอจะใส่รถครับ
ครับ นี่เป็นแค่
ครับ
step หนึ่งที่เรารู้จัก ที ที Garage นะครับแหม
<laughs> ใช่ครับ
คุณเฟกมีอะไรจะฝาก ที่นี่ไว้มั่งไหมครับ
ก็ใครที่เป็นสาวก EVO เชิญที่นี่ได้นะครับ เรื่อง balance ข้อเหวี่ยง ขึ้น dyno test แรงม้าอะไรอย่างเงี้ยครับอยากรู้ว่า
ครับ
modify แล้วแรงม้าเท่าไหร่ก็ test ที่นี่ได้ครับมาตรฐาน
ครับผม
dyno สี่ล้อ dyno เจ็ดครับ
ครับ Garage tour ของเราวันนี้ก็ขอบคุณคุณเฟกมากนะครับสวัสดีครับแล้วพบกัน
ครับ ครับผม
อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ